ชุดตรวจการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบตรวจหาแอนติเจนด้วยตัวเองจากตัวอย่างน้ำลาย
ชุดตรวจใช้งานง่าย สามารถรู้ผลได้ภายใน สิบห้า นาที การเตรียมตัวก่อนทำการทดสอบ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ วางชุดตรวจไว้ที่อุณหภูมิห้อง เป็นเวลาประมาณ สามสิบ นาทีก่อนทำการทดสอบ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าชุดตรวจมีส่วนประกอบครบถ้วน สมบูรณ์ และห้ามเปิดซองก่อนทำการทดสอบ
ส่วนประกอบของชุดตรวจประกอบไปด้วย ตลับชุดตรวจบรรจุในซองฟอยล์ น้ำยาสกัดตัวอย่าง หลอดสกัดตัวอย่างพร้อมฝาสำหรับหยด ถ้วยเก็บตัวอย่างน้ำลาย หลอดสำหรับดูดตัวอย่าง
และอุปกรณ์ที่จำเป็นอื่น ๆ ที่ไม่ได้ใส่มาในชุดตรวจ ได้แก่ นาฬิกาจับเวลา ตรวจสอบวันหมดอายุบนกล่องหรือซองฟอยล์ ถ้าหมดอายุแล้ว ควรใช้ชุดตรวจชุดอื่น
ไม่ควรรับประทานอาหาร เครื่องดื่ม สูบบุหรี่ แปรงฟัน หรือเคี้ยวหมากฝรั่ง ก่อนทำการทดสอบ เป็นเวลาอย่างน้อย สามสิบ นาที
ขั้นตอนการทดสอบ วางหลอดสกัดตัวอย่างในรูบริเวณด้านหลังของกล่องชุดตรวจ หมุนฝาด้านบนของหลอดบรรจุน้ำยาสกัด แล้วค่อยๆ หยดน้ำยาทั้งหมดลงในหลอดสกัดตัวอย่าง
ไอแรงๆประมาณ ห้า ครั้ง เพื่อให้เกิดน้ำลายในช่องปากและลำคอ ขณะไอควรสวมหน้ากากอนามัยหรือใช้กระดาษชำระปิดปากและจมูก และอยู่ห่างจากคนอื่นๆ ค่อยๆบ้วนน้ำลายลงไปในถ้วยเก็บตัวอย่างน้ำลาย หากได้ตัวอย่างน้ำลายน้อยเกินไป ให้ทำการไอเพื่อเก็บตัวอย่างอีกครั้ง ถือหลอดดูดตัวอย่างในแนวตั้ง ดูดเอาตัวอย่างน้ำลายจากถ้วยเก็บตัวอย่างน้ำลาย จนเต็มช่องอากาศแรกของหลอดหยดตัวอย่าง หยดตัวอย่างน้ำลายทั้งหมดลงในหลอดสกัดตัวอย่าง จากนั้นปิดฝาหลอดสกัดตัวอย่างให้สนิท ใช้นิ้วมือบีบหลอดสกัดตัวอย่างให้สารละลายผสมเข้ากันดี อย่างน้อย สิบห้า ครั้ง ห้ามเอียงหลอดสกัดและระวังการหกรั่วไหล วางหลอดสกัดตัวอย่างไว้ประมาณ หนึ่ง นาที
ฉีกซองฟอยล์ที่ตำแหน่งฉีก แล้วนำตลับทดสอบออกมาวางบนพื้นที่แห้งและสะอาด หยดตัวอย่างช้าๆ ลงในหลุมทดสอบ S จำนวน สี่ หยด ระวังการเกิดฟองเมื่อหยดตัวอย่างในหลุมทดสอบ และห้ามเทตัวอย่างลงบนตลับชุดทดสอบ จากนั้นเริ่มจับเวลา สิบห้า นาที เมื่อครบเวลา สิบห้า นาที ทำการอ่านผลทดสอบภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ห้ามอ่านผลทดสอบหลังเวลา ยี่สิบ นาทีขึ้นไป การแปลผลการทดสอบ ผลการทดสอบเป็นบวก จะปรากฏแถบสีแดง สอง แถบ ตรงตำแหน่งควบคุม C และตำแหน่งทดสอบ T แถบสีบนตำแหน่งทดสอบ T สามารถปรากฏได้ทั้งสีแดง สีชมพู และสีเทา ผลการทดสอบเป็นลบ จะปรากฏแถบสีแดง แถบเดียวตรงตำแหน่ง C และไม่พบแถบสีแดงตรงตำแหน่ง T ไม่สามารถแปลผลได้ หากไม่ปรากฏแถบสีบนตำแหน่งควบคุม C แสดงว่าใช้งานไม่ถูกต้อง หรือชุดตรวจมีการเสื่อมสภาพ หรือเสียหาย แนะนำให้ทำการทดสอบอีกครั้ง ด้วยชุดตรวจชุดใหม่ การกำจัดขยะติดเชื้อ หลังจากการทดสอบเสร็จสิ้นแล้ว ให้นำวัสดุ อุปกรณ์ ที่ใช้ในการทดสอบทั้งหมด ทิ้งลงในถุงขยะติดเชื้อ สีแดง ที่ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อไว้แล้ว หากไม่มีให้ใช้ถุงขยะปกติ แล้วเขียนหน้าถุงว่าขยะติดเชื้อ ปิดปากถุงให้สนิท ตรวจสอบการรั่วหรือขาดของถุง ก่อนนำไปทิ้งลงถังขยะติดเชื้อ